สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเลาะสวนกล้วยนะคะ เลาะสวนกล้วยสวนมะละกอของยายค่ะ นานแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้ไปดู สวนกล้วยสวนมะละกอกันค่ะ ก่อนที่จะไปก็ พามาชมน้ำพุค่ะ น้ำพุโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ยายทำขึ้นมาเองค่ะ ทำให้ออกซิเจนปลานะคะ ทำให้น้ำไม่ขุ่นด้วยนะคะ ผักบุ้งของยายรอบสระยายก็ตัดออกก็จะ หมดแล้วนะคะ ต้นเขาก็แก่ดอกเขาก็เยอะแยะ เมล็ดแก่ของเขาเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ ไอ้ตรงนี้ ตายก็จะหมดแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้ยายก็จะเอามาปลูกใหม่นะคะ ผักบุ้งตรงมุมนี้นะ ไปค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูสวนมะละกอสวนกล้วยนะคะ โอ้โห สวนรกมากเลยค่ะ อย่างนี้เราต้องมาถางแล้วสินะ ทางออกก่อนค่ะ ทางเดิน กลัวมีงูนะคะ ไล่งู ต้นกล้วยของยายก็ตายพายก็จะหมดแล้วนะคะ ตัดออกเลย ต้นนี้ก็ตัดออกนะคะ เถาวัลย์คุม ต้นมันของยายหมดแล้วนะคะ เจอมะละกอสุกลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปดูต้นนั้นอีกค่ะมะละกอต้นนั้น สุกแล้วยังเอ่ย โอ้ยรกมากรกมาก โอ้โห ยังไม่สุก เอาเถาวัลย์ออกก่อน มันขึ้นมาเกี่ยวต้นมะละกอของเราจะตายแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่สุกเลยมะละกอต้นนี้ โอ้ยรกมาก กลัวงู เก็บได้ลูกเดียว เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาถางเถาวัลย์ออกนะคะ แล้วก็มาตัดต้นกล้วยที่ตายออกด้วยค่ะ หลังจากที่เราเก็บมะละกอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูฟักค่ะ ฟักเขียวของยายที่ปลูกริมรั้วนะคะ ไหนละลูกของเขา นี่ค่ะ เห็นแล้วยังคะ ลูกใหญ่ลูกยาวด้วยนะคะ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ปลูกริมรั้วค่ะ นี่ลูกหนึ่งค่ะ นู่นลูกหนึ่งนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ ไปแล้วค่ะ